สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมกีตาร์WALPURGIS นะครับผมก็ เซ็งเราได้เบย์เบลดมาอีกแล้ว ก็ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นตัวที่สามารถ spin finish Wizard Rod ได้ ต้องมาลองดูเนาะว่าเป็นยังไง ในกล่องนี้ก็จะเป็นกล่องสุ่มใช่ ซึ่งก็จะมีอยู่ทั้งหมด สาม ตัว ชื่อของมันก็คือ Clock Mirage เป็นสาย stamina หมุนขวาหลักๆก็มีประมาณเท่านี้ เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องกัน มาครับผมก็มาอยู่กับกล่องสุ่มของ UX สิบหก เนาะเป็น Random Booster เนาะก็มีอยู่ สาม สีด้วยกัน มีสีเขียว สีเอ่อเขาเรียกว่าไง สีครามเหรอเป็นดำๆกับน้ำเงิน อันนี้ก็เป็นสีเอ่อออกชมพูแดงปะ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าสีอะไร เดี๋ยวเรามาแกะกล่องสุ่มกันเลย อ่า <laughs> แกะง่ายแปลกๆเนาะ <laughs> ว้าว กล่องสุ่มจริงทุกคน อันนี้เราจะไม่ดูเนาะ เดี๋ยวเราจะแกะเลยแล้วกัน โอเค เดี๋ยวขออนุญาต ใช้มือแกะเลยก็แล้วกัน มีมุมฉีกไหม อ่ะ <laughs> อันนี้คือใช้ตะไบถูเล็บเลย มา คือบอกไว้ก่อนว่าผมอยากได้ก็คือนี่ สีนี้ แต่สีนี้ก็ไม่เป็นไรตัวหน้ากล่องก็โอเคอยู่ ขอขอแค่อย่าได้สีนี้พอ โอเค three two one go <laughs> โอเค สีเขียว เขียวเหนียวซับว่ะ ส่วนบิดก็สีแดงเออ <laughs> โอเคอันนี้ราเชตก็สีชมพู โอ้โห ทุกคนผมก็ไม่ชอบเลย อ่า ส่วนบิดก็เป็นบิดบอล ใช่ไหมหรือฟรีบอลวะ บิดบอลทุกคน โอเคบอลบอล ส่วนราเชตให้มาเป็น เก้าหกห้า ส่วนราเชตนี่แบบมีตรงกลางไม่มีแง่งออกมา เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้จำไม่ได้ เฮ้ยทุกคนเหมือนมันไม่แน่นปะ อุ้ยทุกคนเหมือนไม่แน่นเลยวะ เนี่ย พังง่ายปะเนี่ย ทุกคนพอประกอบเสร็จปุ๊บก็เป็นเจ้าไอติม <laughs> ไม่ใช่ครับผมไม่ใช่ไอติมโคน Clock Mirage เก้าหกห้า บีบอโอเค เดี๋ยวไปดูที่สนามแข่งกันเลย ทุกคนแต่ก่อนหน้านั้นเราลืมที่จะชั่งน้ำหนักกัน Clock Mirage เป็นสีเขียวๆแบบนี้ในกล้องอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่มันจะเป็นสีเขียวใสนะตรง part ของ blade พลาสติกของมัน น้ำหนักให้มาอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดหกสี่ ในส่วนของ blade ratchet ให้มาอยู่ที่ สี่จุดห้าสี่ ส่วน bit ก็ bit ball ธรรมดาอยู่ที่ สองจุดศูนย์ศูนย์ พอประกอบรวมกันเสร็จปุ๊บก็ได้เจ้าตัว Clock Mirage ของเราก็จะอยู่น้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดสองสอง เมื่อเทียบกับตัวอย่างเจ้าวิสารอสของเราเนาะ วิสารอสก็อยู่ที่ สามสิบสี่ โอ้ถือว่าเบากว่าเลยเนาะ น้ำหนักห่างกันก็ประมาณ สี่ห้า กรัมเลย โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่สนามเลย เฮ้ย ไม่ใช่ตัวนี้ ไป มา ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่สนามกันแล้ว ตัวนี้สามารถชนะตัวอย่างวิสารอสได้เลย เพราะฉะนั้นเราก็ลองดูหน่อยแล้วกัน โอ้ชุด โอ้ เท่าที่ดูมาเนาะ ตัวล็อกของ ratchet มันเป็นแบบ center นะ มีแค่จุดตรงกลางตรงเดียวเนาะ ก็ ทำให้ burst ได้ง่ายมาก เพราะฉะนั้นก็เวลาเล่นก็ต้องระวังเนาะ ถ้าเจอกับฉลามคือ โอ้โห ไม่น่ารอดพูดเลย ตอนนี้ก็อยู่กับเจ้าวิสารอสกันก่อน มาดูตอนนี้เราก็วัด stamina กันว่าใครจะ เยอะที่สุด แต่ <laughs> เราก็ ไม่ต้องสืบเนาะ <laughs> มาถึงจุดๆนี้แล้ว วิสารอสของเราแรงเริ่มที่จะหมดลงไปแล้วก็ spin finish ไปให้กับเจ้า Clock Mirage ต่อไปที่จะมาลองเลยก็คือเป็น Shark Scale สี่ห้าศูนย์ แล้วก็ใส่ bit โลละโอ้ชุด ฉลามพยายามวิ่งเจาะเนาะ แต่ว่ายังเหนียวได้อยู่นะครับผม ยังไม่ burst อาจจะยังไม่โดนจังๆสักที ไม่ดีขึ้นเลย <laughs> ก็ถ้าเป็นแบบนี้ก็คงเป็น spin finish ของเจ้า Clock Mirage เนาะ อืม เหมือนจะ burst ง่ายเนาะ แต่ก็ยังถ้าไม่โดนจังๆ คือแบบ burst ยากอยู่นะครับผม เดี๋ยวลองอีกโอ้ชุด โอ้ ซัดกันแบบนี้ มีสิทธิ์ที่จะ burst ได้ อื้อหือ ไอ้ซิงได้ไป รอบสองก็ยังไม่โดนจังๆนะครับ แบบนี้มีสิทธิ์ที่จะแพ้ spin เลยนะเจ้า Shark Scale ของเราถ้าชนไม่โดนแบบนี้ โอเค ถ้างานก็เรียบร้อย หนึ่งแต้ม Spin Finish เอาเรื่องอยู่นะทุกคน รอบนี้มาเจอกับเซอร์เบรัสอีคลิปใส่ดูโอห้าแปดศูนย์ลัดชุด มาเจอของใหญ่กับของใหญ่กันบ้างครับผม smash ไปหนึ่งทีเรียบร้อยเอ็กซินแดนไปแต่ว่า เจ้าตัวอย่างเซอร์เบรัสอีคลิปของเราก็น่าล้มเลยนะครับผมวิ่งชนไปหนึ่งทีแล้ว Spin Finish เอาจริงเหนียวอยู่นะทุกคน พอลองกับฉลามอีกรอบหนึ่งแล้ว โอ้โหชุด โอ้เรียบร้อยแบบที่คิดไว้มันต้องเป็นแบบนี้ เดี๋ยวไปลองคอมโบที่ผมคิดไว้เลยก็แล้วกัน แต่ก่อนหน้านั้นมันจะมีอีกหนึ่งตัวนะครับผมที่สามารถชนะ Spin Finish ของวิสารอสได้ นั่นก็คือเจ้าตัวอย่างนี่ เพกซัสบลัสเนาะใส่เก้าศูนย์ก็ได้แต่นี่เป็นเจ็ดเจ็ดศูนย์เนาะเดี๋ยวลองดูกับ วิสารอสของเราโอ้ย เนื่องจากใส่เป็นเจ็ดเจ็ดศูนย์เนาะทำให้เกิดแรงเหวี่ยงเมื่อกี้ทำให้ขึ้น Extreme Line ไปก็แอบหวาดเสียวอยู่ โซบลัสของเราพยายามที่จะกดหัววิสารอสเนาะ ก็วิ่งเข้าสู่จุดศูนย์กลาง ทำไมจะแพ้ ไม่ โซ อ๋อนี่ง่ายเรียบร้อยเออชนะแบบฉิวเฉียดเลยไม่เหมือนเจ้าตัวอย่างเอ่อ Clock Mirage ของเราเนาะ เดี๋ยวมาเจอกับ Clock Mirage กับเพลกซัสกันบ้างโอ้ เบิร์ดง่ายมาเจอกับเบิร์ดง่ายโอ้โหมองมุมนี้คือแบบ Extreme Dance ไปตัวเองตัวแตก มันเกิดอะไรขึ้นโอ้ชุด โอ้ เพกซัสของเราเริ่มวิ่งวงนอกแล้ว อู้ ต่างฝ่ายต่างพยายามนะครับที่จะเข้ายึดจุดตรงกลาง ตอนนี้สกิดกันไปมาเนาะ ด้วยความที่ตัวมันสูงเนาะทำให้โดนกดหัวยากมากเพราะฉะนั้นฝ่ายที่เป็น ฝ่ายเสียเปรียบก็คือ เซอร์เวอร์บาร์ของเราเนาะ แล้วก็ แพ้สปินโอ้ชุด โอ้โอ้ชุด โอ้ โอ้ชุด เออ เออ ต้องแบบนี้ สกิดกัน สกิดกันพอ อ่า สวย โอเค เริ่มเข้าสู่เฟสสองแล้ว จังหวะนี้จะวัด stamina กัน ล้วนๆ ต่างฝ่ายต่างค่อยๆต่อกันไปกันมาเนาะ แต่ฝ่ายที่เสียเปรียบน่าจะเป็น อ่า โซ โซบาร์ของเราหรือเปล่า เนี่ย ชื่อเรียกยากซะเหลือเกิน โอ้ทุกคนสู้ไม่ได้ว่ะ ตึงเกิน ตัดมาที่โต๊ะของเราก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูคอมโบกัน เนื่องจากว่าเจ้าตัวอย่าง Clock Mirage ของเราเนาะ ล็อกชิปปกติไม่สามารถใส่ได้ พวกตัวแบบนี้จะไม่สามารถล็อกกับเจ้าตัวอย่าง Clock Mirage ได้ มันจะไม่สามารถลงล็อกได้เนาะ เพราะฉะนั้น ratchet ที่ใส่ก็ต้องเป็น center เนาะ แบบนี้ที่เป็นกลมๆตรงกลางแบบนี้ใส่เข้าไป แล้วตัวที่เรามีเนาะก็จะมีอยู่สามตัว ตัวแรกจะเป็นตัวห้าแปดห้า ปึ๊บซึ่งใส่นี่เรียบร้อยสีสวยแต่ว่าสูงแน่นอน แต่ที่จะลองเลยก็คือนี่ สี่ห้าห้า ปึ๊บ จะทำให้ส่วนสูงของเจ้าตัวอย่าง Clock Mirage เนาะ มีส่วนสูงที่ลดลงเนาะ เพื่อเลี่ยงการโอกาสที่จะโดน burst ได้ง่าย แล้วก็นี่เราจะเปลี่ยนเป็นเฮกซ่าเพื่อที่จะสามารถเคาน์เตอร์สายโจมตีหนักๆได้ งั้นเราตัดไปที่สนามเลยแล้วกัน มาครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่สนามกันแล้วนะครับผมโดยคอมโบที่เราจะมาลองกันก็จะเป็น สี่ห้าห้า เนาะใส่บิทเฮกเดี๋ยวมาเจอกับนี่เพกาซัสบลาสของเราใส่เป็น เก้าหกศูนย์ บอบอ ลงไปแล้วต่างฝ่ายต่างวิ่งวนกันครับอืมเพกาซัสบลาสของเรา Extreme Dash ไปหนึ่งรอบเข้าจังๆแต่ว่าเนื่องจากใส่เป็นบิทเฮกซ์นะครับเจ้าตัวอย่าง Clock Mirage ของเราทำให้รับการโจมตีได้อย่างสบายฉิวเฉียด แล้วรอบนี้ก็เป็นการวัด stamina กันที่กลางสนามเนาะ อืม ต่างฝ่ายต่างไม่สะทกสะท้าน ดูเหมือนว่าเพกาซัสบาร์ของเราหัวจะเริ่มส่ายแล้วหรือเปล่าทุกครั้งที่เข้าไปประทะเนาะ จะลองดู เห็นไหม stamina จะลดลงไปเยอะมากเลยทุกครั้งที่เข้าปะทะ ทำให้ spin finish ไป คอมโบต่อไปเดี๋ยวมาลองนี่เจอกับวิสารอสใส่เป็น เก้าหกศูนย์ บอลลองดู โอ้ วิสารอสของเราพยายามเคาะออกจากศูนย์กลาง อื้อหือรัศมีเบส ถ้าดูจากมุมนี้คือแบบใหญ่มากและกว้างมาก เพราะฉะนั้นการกระจายน้ำหนักของมันก็เลยดี ทำให้เกิด balance เนาะ พยายามสกิดวิสารอสออกจากจุดศูนย์กลางเนาะ เพื่อที่จะลด stamina ลงตัวเองต้องเข้ายึดศูนย์กลางให้ได้เนาะ ลดการวิ่งการเดิน ดูแล้วใส่ Hex ก็ไม่น่ามีปัญหาเนาะทุกคน คอมโบนี้ผมว่าสามารถเอาไปเล่นได้เลย เดี๋ยวที่เหลือเราจะ ไปลองดูกับสายโจมตีว่าจะสามารถรับ สายโจมตีได้หรือเปล่า Spin Finish เจอกับ Shark Scale ของเรากันเลย โอ้โดน Shark Scale สกิดไปหนึ่งทีนะครับเกือบลงหลุมแต่จังหวะนี้เรียบร้อยโดนกวาดไปออก Extreme Finish รอบนี้ Clock Mirage ของเรา พยายามที่จะวิ่งวงนอกนะครับผม เพื่อหลบการโจมตีของเจ้า Shark Scale แต่ว่าเจ้า Shark Scale ของเราก็ ขึ้น Extreme Line แล้วก็สะดุดไป สองสาม รอบทำให้เสีย stamina ไปแต่จังหวะนี้สกิดเพียงนิดเดียว Clock Mirage ของเรา burst ออกมาทันที ต่อไปมาเจอกับดรานบัสเซอร์ เอ้ย โอ้ดรานบัสเซอร์ของเราบ้าคลั่งมาก กระท้อนิดเดียวนะครับผม Clock Mirage ของเราวิ่งออก Extreme Line ไปเลย โอ้ ไปไงมาไงไม่รู้ดานบัสเซอร์ของเราวิ่งชนเขาแต่ตัวเองดัน burst ไปเสียได้ ต่อไปเป็น ซามูไรคาลิเบอร์ของเราใส่เป็น ห้าเจ็ดศูนย์ แล้วก็เลเวล โอ้หนักหน่วงมากนะครับผมเจ้าตัวอย่างซามูไรคาลิเบอร์ของเรา Extreme Dash อย่างรุนแรงเป็นหนึ่งรอบแต่ว่าไม่โดนนะครับผมรอบสองก็พยายาม เข้าโจมตี Clock Mirage อย่างต่อเนื่อง ทำให้ stamina หมดไปแล้วแล้วก็เรียบร้อยเสีย Spin Finish ไปให้กับตัวอย่าง Clock Mirage มารอบนี้ ต่อไปเจอกับ Phoenix Wing ใส่เป็น สามเจ็ดศูนย์ แล้วก็ Rush โอ้ พยายามชาร์จหาจังหวะจังหวะนี้ว่ายังไง Extreme Dash รอบที่สอง ยังไม่โดนจังๆนะครับผม Clock Mirage ของเราสามารถหลบได้แล้วก็เก็บ Spin Finish ไป ได้ โอ้ อู้เรียบร้อย สามารถปัดการโจมตีของเจ้าตัวอย่าง Phoenix Wing ได้นะครับเมื่อกี้นี้ Cobalt Dragoon ห้าเจ็ดศูนย์ Elevate มองหน้ากันมองหน้ากันแล้วก็ กระแทกกันไปกระแทกกันมานะครับ มา เริ่มเข้าสู่เฟสสองแล้ว รอบนี้ Cobalt Dragoon ของเราก็จะสามารถดูดหมุนเจ้าตัวอย่าง Clock Mirage ได้หรือเปล่า อุ้ยอุ้ยอุ้ย สกิดกันไปเรื่อยๆนะครับผมเพื่อผลาญ stamina อีกฝ่าย แรงของโคบอลเริ่มจะหมดแล้วหรือเปล่า แมตช์นี้มาดูกันนะครับผมใครจะเป็นฝ่ายชนะ เจ้าแห่งดูดหมุน versus เจ้าแห่ง stamina ยุคใหม่ อืมเรียบร้อย spin finish สุดท้ายมาเจอกับนี่ เป็นมาป้าเดียวได้ <laughs> ซิลเวอร์วูฟของเรากันบ้าง โก โอ้ สกิดหนึ่งที ซิลเวอร์วูฟของเราวิ่งเกาะ Extreme Line ไปเลย อืม รอบนี้ stamina เริ่มผ่านไปแล้วหรือเปล่า ตามสไตล์ของสาย stamina นะครับผมพยายามวิ่งเข้าจุดศูนย์กลางแล้วก็ ตีกันไปเรื่อยๆสกิดกัน โจมตีอาจไม่ค่อยแรงนะครับผมแต่ค่อยๆสะผลาญ stamina ของอีกฝ่ายลงเรื่อยๆ แต่ดูท่าแล้ววิสาดเอ้ย ซิลเวอร์วูฟของเราจะไม่สู้นะครับผมกลายเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไป เป็นยังไงกันบ้างครับผมอย่างกับเจ้าตัวอย่าง Clock Mirage ของเราเนาะก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมมองว่าเป็นสาย stamina ยุคใหม่ที่เขาปรับมาเพื่อให้มัน balance มากยิ่งขึ้นเนาะเขาก็เลยปรับพวกสาย stamina รุ่นใหม่ๆเนาะทำให้เป็นสาย stamina ที่มากขึ้นเนาะแต่ยังคงแพ้เจ้าตัวอย่างพวกสายโจมตีอยู่เนาะก็สำหรับใครที่อยากนำมาเข้า deck ต้องพิจารณาอยู่หลายอย่างด้วยกันเนาะส่วนเจ้าตัวอย่าง Clock Mirage ของเราเนาะก็เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะโอเคจะเห็นเลยว่ามันสามารถแบบปัดการโจมตีได้ด้วยความที่ blade ของมันเห็นไหมครับจะเป็น ใบมีดเล็กๆๆๆจุดๆๆๆแบบนี้เวลาโดนชนอะไรเงี้ยมันก็สามารถแบบสลับปิชทำให้คู่ต่อสู้ไม่สามารถชนแบบโดนจังๆได้ซึ่งเท่าที่ลองเล่นดูลองจับดูไม่ค่อยเจอเลยเนาะที่แบบว่าโดนชนกันจังๆเนาะส่วนมากจะเป็นแค่ตัวเองพลาดวิ่งขึ้น Extreme Line แล้วก็วิ่งออกไปเองเลยมากกว่ามาดูในส่วนของข้อดีข้อเสียกันก่อนเนาะในส่วนของข้อดีของมันอย่างที่พูดไปนะครับเป็นสาย stamina เนาะซึ่งปัจจุบันนี้เป็นสาย stamina ที่โหดที่สุดแล้ว แม้กระทั่งเจ้าตัวอย่างวิสารอตอนนี้ก็ไม่สามารถที่จะสู้เขาได้เลยนะครับผมตัวนี้ถ้าวัดกันด้วย stamina ล้วนๆเลยคือแพ้เจ้าตัวอย่าง Clock Mirage แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วก็มีข้อดีที่ blade เป็น วงกลมหลายๆครั้งเนาะเห็นไหมมุมปะทะจะน้อยน้อยแบบน้อยมากทำให้คู่ต่อสู้เนาะโจมตีเราเองก็สามารถแบบเฉียดหรือว่าฉลับหลบออกไปได้เจ้าตัวนี้ก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่ออกแบบมาค่อนข้างที่จะโอเคมากเลยผมว่าและยังมีส่วนของรัศมีเบสที่กว้างพอเราดูเทียบดูกับหลายๆตัวในปัจจุบันนี้จะเห็นได้เลยว่า Clock Mirage ของเรานั้นเป็นตัว blade ที่ใหญ่ที่สุดเลยในปัจจุบันทำให้การรักษา balance ของมันดีมากเลยด้วยความที่รัศมีเบสของมันกว้างทำให้การกระจายแรงหมุนของมันค่อนข้างที่จะมากเนาะทำให้มี stamina ที่เยอะโอเคทีนี้เรามาดูในส่วนของข้อเสียกันบ้าง เนื่องจากปัจจุบันเนาะเจ้าตัวอย่าง Clock Mirage ก็เป็นตัวหนึ่งที่เขาถูกออกแบบมาให้เป็นสาย stamina ที่แบบ stamina จริงๆเลย ก็จะเห็นได้ว่ามีเจ้าตัวอย่างวิสาดอนเนาะก่อนหน้านี้ที่ออกมาแล้วยังเป็น meta ตลอดกาลและถูกแบนในการแข่งบ่อยๆเนาะเหมือนออกแบบมาก่อนอะไรเงี้ยไม่ได้คิดถึงอนาคตว่าแบบเออมันมันจะโหดเกินไปอะไรเงี้ยพอออกตัวใหม่มาเขาก็เลยค่อนข้างที่จะ nerf ตัวนี้เนาะโดยการเปลี่ยนเป็นการใส่แบบที่ล็อกแบบ center ทำให้มัน burst ง่ายมากเหมือนเป็นสาย stamina แบบ stamina จ๋าเลยไม่สามารถไปเล่นสายโจมตีได้เลยเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่โดนกระแทกปุ๊บก็คือแบบตัวแตกเลยรับแรงกระแทกได้ไม่เยอะแต่ก็จะมีข้อดีอย่างที่พูดไปเนาะด้วยความมุมปะทะของ blade มันน้อยทำให้มันสามารถแบบฉลับหลบไปได้อะไรเงี้ยพอวิ่งมาชนปุ๊บมันสามารถแบบหมุนแล้วก็ปัดแล้วก็ฉลับออกไปได้เลยแล้วก็ข้อเสียอย่างหนึ่งเนาะเห็นไหมครับผมนี่เห็นไหมช่องว่างของ blade มันก็คือแบบสูงแบบสูงมากทำให้ศัตรูนะสามารถมุดเข้ามาโจมตีและเช็ดโดยตรงได้เลยเป็นตัวที่ถูกออกแบบมาให้ burst ง่ายโดยการใส่ล็อกชิปแบบ center ไม่พอยังเป็นตัวที่ทำให้ blade สูงไม่มี blade ป้องกันตัวอย่าง ratchet ได้ด้วยง่ายโคตรๆ <laughs> ไม่รู้จะใช้คำว่าง่ายยังไงเอาเป็นว่าง่ายแบบง่ายเลยก็จะแพ้สายโจมตีหนักๆถ้าโดนโจมตีหนักๆก็คือไม่รอดแต่สำหรับใครที่อยากมีเจ้าตัวนี้เข้า deck เนาะก็ต้องไปฝึกการ shoot หลบ เป็นสำคัญเลยแล้วก็ตัวนี้สามารถเก็บ spin finish หนึ่งแต้มไปได้ที่ซีเรียสสุดเลยก็น่าจะเป็นเรื่องของการ burst ง่ายนี่แหละครับยังไม่สามารถหา combo ที่มามาแก้ได้นะครับผมอาจจะยังไม่ได้ลองอีก combo หนึ่งเนาะไอเป็นตัวบิดเขียวๆอะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเนาะแต่ก็จะ burst ง่ายเหมือนกันโอเคสำหรับตัวอย่างเจ้า Clock Mirage ของเราก็มีประมาณเท่านี้นะครับผม ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยโอเคแล้วเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย